อืม แพงเลย เอ้ยสุดยอดสุดยอดครับผม หิมนี่แม่งได้แหงอยู่สูงเอาลงต่ำๆกัน อืม อืม โผไฟ อันนี้เด้โอ้ยพี่น้อง เอาปงก้อนหีบนี่ สุกก่อน อืม เอา เจ้าที่เจ้าทานเอ้ยแสบๆน้ำลูกน้ำหลาน ให้ลูกหลานมันมันหาอยู่หากินก็ได้ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดรอดฟังตุ่มพี่ตุ่มน้องเด้อ ไปมันๆครับผม มาแสบๆนัวๆน้ำกันพี่น้องบาทที่สี่หีบห้าหีบ เหลืออยู่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเขาผ่านเนาะ <laughs> เลี้ยงคำเดียวจากหัวทอหัวนี่เบิ่งของเจ้าของ <laughs> เก็บเต็มติ๊บกับผมโอ้ยเอา เหลืออยู่ทำนี่แหละพ่อให้ห้าพี่บาขอจินน้ำทางเพิ่นว่า เอาบรรยากาศรอบจะมันขึ้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งผลการผลงานผ่านโน่ครับผม โอ้ยปวดโพดเถอะว่ะ ปาดยังเป็นก้อนเลยพี่น้องเอ้ย ปาดปาดปาดโอ้ย เออ เอาเอาเอาบูยโพดไป สุดยอดสุดยอดพูดนะ ว่าขาดสายเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยพูด เอา เอานำก้นพันโนไป สุดยอดครับผม บ่บ่กู้บ่นี่บ่ยามบ่นี่ เบิ่งแตะโตซื่อๆนี่น่ะ เออ โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ยรอบจะมันขึ้นครับผม เพิ่นเห็นตาแดงๆนี่ โอ้ย ถือโอกาสสวัสดีนะครับพี่น้องปังปายพี่น้องที่รักในการหาอยู่หากินนะครับพี่น้องเมื่อนี้ โอ้ หนาว <laughs> หนาวบักอย่างครับกับพี่น้องผมเมื่อนี้ผ้าผ้าโนผ้าปวงจังไดบุนี่ พยายามม่องพะนะไปกลางม่องพะนะ โอ้ย หากินพี่น้องผมนี่ ของเจ้าของยามมาแล้วนะครับพ่อได้ ปิ้งกินแรงว่าซั่น ท่านเนาะว่าฮะ ลอกนั่นก็มีอีกวะไป ตามพันเนาะ ปลาตัวบัก อู้น่ะปลาด เอา โอ้ยพี่น้องไง ปลาตัวงามเลยอุ้ยลุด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 อุ้ยบ่หลุด โอ้ยปลาด <laughs> โอ้ย นุ่มน้ำนุ่มน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย เอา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 พูด โอ้ ถือว่าเขาล็อกนะครับพี่น้องแต่ว่าผ่านโนเพิ่นบ่ เพิ่น <laughs> เพิ่นบ่เอาโตมันเนี่ย เอาเพิ่น เอ้ย เออเอา ถือว่าพ่อได้ปิ้งนะครับพี่น้องผมพาพี่พาน้องมาเลาะมื้อ กินพ่อได้กินบู๊ยไปถือกอยู่ฟังพุ่นไหม ปาดปาดปาดเอา เอาไปปิ้งพี่น้องผมห่อเขามาพร้อมเด้อมื้อนี้ กับพันโน เพิ่นพ่อแล้วเพิ่นว่าปลดปากเดียวพ่อได้ปิ้งเงิน <laughs> เจ้าของก็ได้ปิ้งคือกันนี่ เอาซิวเอาครับผมกับโล่เด้นี่ เห็นว่าก็ได้เอา ไปไป ขึ้นโคกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไหว หนาว <laughs> เออ ภายในหมวกอีโมงเลยครับพี่น้องมื้อนี้เอา สิจัดเมนู ปิ้งรอบดึกอีกคือเก่าละพี่น้องเอ้ย โดนแล้วนะครับพี่น้องผมบ่ได้หาปลานะครับพี่น้อง ข้ายากจะนำหา หนูอะไรก็ได้ นะครับผม <laughs> มามื้อนี้โอ้ อยากกินปลาครับพี่น้องผมเอาอยากหยังก็หากินนั่นล่ะพี่น้องผม วิถีชีวิตครับหาอยู่หากินมันก็พอซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอาขออนุญาตจัดการครับพี่น้องผมห้อมหิวแล้วตอนนี้ก็สามทุ่มก็กว่านะครับพี่น้อง สามทุ่มสองนาที ครับว่าได้ไหนกินข้าวแลงนะครับพี่น้อง เอาปิ้งกัน สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย สี่เหียบครับผม แถมได้ไก่หน่อยมาอีกตัวหนึ่ง นะครับโอ้ มันจวดจวดเลย เอาสุดยอดสุดยอด เอาล่อรุ่นครับผม ถ้าเสียบถ้านัวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศรอบยามมื้อคืนครับ มื้อนี้มาลอบกองไฟกับพานโน หลังจากที่กินตะหนูหลายก็ได้มื้อนี้ คืออยากปลานะครับพี่น้องผมสุกแล้วนะครับ อืม เพียงเลย เอ้ยสุดยอดสุดยอดครับผม หิมนี่แม่งได้แหงอยู่สูงเอาลงต่ำๆกัน อืม อืม โผไฟ อันนี้เด้โอ้ยพี่น้อง เอาปงก้อนหีบนี่ สุกก่อน อืม หีบที่เพียงใด ฮึบอุ้ยสุดยอดแล้วเอา พานโนเป็นผู้ไข เอ้ย เอ้ยห่อเกี้ยวก็มีพี่น้องมื้อนี้ห่อเขามาพูดละห่อพร้อมพุ่นเด้อ พูดอะเบิ่งเอา บาดนี้มื้อนั้น พานโนห่อมาผู้เดียว สุดยอดเอาอีกแม่พานโนเอา ปงปงปงเอา ได้การนี่ดอกก็ได้ มัน อืม
คักแล้วคักแล้ว
คักแล้วปะ <laughs> อุ๊ยฮ้อนเอา หีบที่สี่
ของนี่ซะก่อน
ปงสัก เอาหีบที่ห้าเอาไหมเอา พูดน่ะปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย อู้ยมันจวดจวดอีหลีอ่อนหวาน ปิ้งหวานหวาน
อืม
เอา ใส่เอาตับไก่มากันนะ เอาตับไก่ให้จักตับดู โอ้ยเข่าติดมือพี่น้องเอ้ยเลียนตะดินเลยก็ได้
ผักแห้งก็มีดิ
อืม โอ้ยเอา ได้ตับอีหลีเด้อ เอา เจ้าที่เจ้าทานเอ้ยแซ่บๆน้ำลูกน้ำหลาน ให้ลูกหลานมันๆหาอยู่หากินก็ได้ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดรอดฟังตุ่มพี่ตุ่มน้องเด้อ ไปมันๆครับผม มาแซ่บๆนัวๆน้ำกันพี่น้องบาดที่นี่ บรรยากาศข้างกองไฟพี่น้องผม แซ่บๆนัวๆน้ำกันมาเด้อครับผม มาแซ่บมานัวน้ำกันบาดนี้ เอา เอามันมาใบกันนะ มันนกโอมันไก่ ไก่บ้าน เอาคำใดก่อนวะ ปลาซิว <laughs> คันว่าคำละสองโตพุ่นแม่นกินบ่เบิดเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอาคำละสองโตไปเลย โว้ว <laughs> น้ำปลาล้วนๆอยู่หั่น
ได้ปลาซิวมันดี
สุดยอดครับผม แบบมัน นี่ปลาม่อง สามเส้น ปลาขาวหน้าครับผม ปิ้งแต่ปลาขาวหน้าล้วนๆเลย อืม มันดีเลย
เนาะ
มันครับ
เออมันไกลกัน
ลองมือหน่อยเป็นยัง
เลย อืม นุ่มมันกับไข่
ไก่หน่อยครับผมแบบมันเลยไหม อืมยาเทียบห่อก่อน คัก
เรื่องมาพักแมกมากนะ ลูกกอก
เบิ่งอยู่มันบ่หลายว่ะแก่หรอ
นะ นี่รับตำหน่อย
เอาพี่น้องผม ขออนุญาตแซ่บๆนัวๆ เอามันเบิดกัน <laughs> จังรุ่นจังเบิ่งผลการผลงานเบิดขึ้นนะครับ คืออาจจะเป็นเมื่อนเจ้าพุ่นละเพราะว่าตอนขึ้นนี่ <laughs> พานโนบ่พายามแม่ <laughs> พานโนพายามบ่แต่ว่าได้ปิ้งแรงว่าซั่นพากันเศร้า มันหนาวโพดพี่น้องเอ้ย เอา จังเบิ่งผลงานมื้อเช้าเอาครับผม สำหรับรอบนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ไปครับผม เอาล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลา สี่หีบห้าหีบ เหลืออยู่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเขาผ่านเนาะ <laughs> เลี้ยงคำเดียวจากหัวทอหัวนี่เบิ่งของเจ้าของ <laughs> เก็บเต็มติ๊บกับผม โอ้ยเอา เหลืออยู่ซ้ำนี่แหละพ่อให้ห้าพี่บาขอกินน้ำทางเพิ่นว่าจงให้มันพอติดถุงติดอันติ๊บไว้นะครับ เอ้าพี่น้อง ยังไง ก็ฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี่แหละว่าสิเบิ่งผลการผลงานอยู่ บ่ต้องเบิ่งก็ได้ดอกพี่น้องอิ่มแล้วอิ่มแล้ว สุดยอดก็เป็นเมนูกินข้าวปลานี่แหละพี่น้องผมเอ้าฝากพี่ต้นน้องไว้ซ้ำนี่แหละ สำหรับผู้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้พี่น้องเอ้ยอายุมั่นขวัญยืนครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยโชคดีสุขมันอย่าเจ็บอย่าจนกันสุขสุขคนตลอดปีตลอดไปสวัสดีครับผม เอาพานโนยัง สู่ต่อ <laughs> เอาเบิดเอาเบิด
อืม
นี่นี่นี่เขาเอา
อืมบ่แล้ว
โอ้ยบรรจุภัณฑ์เนี่ยหลายคัก